ครับโอเคสวยงามมากทุกคนไม่มีใครเจ็บตัวนะ
พี่ต้นครับเดี๋ยวคัดหน้าจะมีเอ็กต้ามาเพิ่มสองคน
ได้ได้วางกล้องใช่อ่ะเดี๋ยวเอาพระเอกไปเติมเลือดด้วยนะ
ไปดู
กิฟ ใส่เลือดให้คอนนะอย่าโดดนะ เอออย่าโดดนะ
เป็นไงบ้างพี่ต้นโอเคไหมครับ
ดีสวยเลยเฮ้ยแต่ว่ามาสุดท้ายมันมันโหว่ป่ะวะ
ไม่โหว่พี่มีกล้องหลังรับอยู่ครับ
ได้อยู่นะ
ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวพี่ขอเป็นห้าสิบเฟรมนะใส่ slow เข้าไปแล้วก็ ดีไซน์คีบูให้พี่หน่อยแล้วกัน
ได้ครับห้าสิบเฟรมแล้วเดี๋ยวผมเพิ่มอีกอ่ะสองมุมแล้วก็เดี๋ยว backlight เนี่ยผมจัดแรงๆเลยพี่
บูมันมันเลยนะ
ได้ครับ
thank you thank you ดีไซน์เลยนะเว้ย
โอเคครับ
คนนี้ล่ะ
แต่งเสร็จแล้ว นี่เออเปลี่ยนชุดให้พระเอกเลย
โอเคค่ะ
นี่ คนแต่งเอฟเฟกต์แผลมายังอ่ะมีใครรู้บ้างเนี่ย
เห็นโทรมาบอกว่าจะถึงแล้วนะคะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พี่คุยด้วยหน่อย
เออ
เจ๊
ฮะ
พี่กินเปลี่ยนเสื้อเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวไปแต่งเอฟเฟกต์กัน
ได้ครับ
มาจ้า แต่นั่งรออยู่นี่ก่อนนะจะไปดูเสื้อผ้าต่อก่อน
ครับ
หลักฐานไม่พองั้นเธอไปรอเธอในชั้นศาลเธอต้องพยายามพิสูจน์ว่ารักให้มากพอ